สวัสดีครับ ผมเอกรัฐวิรพันธ์กรรมการผู้จัดการบริษัท วีกรีน อะกริคัลเจอร์ จำกัดครับ ทางเราเนี่ยทำกิจการทางด้านการแปรรูปไม้ยางพาราส่งออก แล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องจากไม้ยางพารามาตั้งแต่ปี 2561 ครับผม ทางเราเนี่ยมีความตั้งใจนะครับที่จะทำไม้แปรรูปที่มีคุณภาพจากวัตถุดิบในภาคอีสาน แล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องนะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้า โดยเราเนี่ยเริ่มขายจากภายในภูมิภาคก่อน จากนั้นเราจะทำการขายไปทั่วประเทศไทย แล้วก็ทำการส่งออกในคราวต่อไปนะครับ ทาง วีกรีน เองเนี่ยความใจความสำคัญของการทำงานเลยเนี่ยที่เราคอยบอกกับทีมงานทุกคนเนี่ยก็คือการทำสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็ตอบสนองความต้องการของลูกค้าในหลาย ๆ มิติให้ได้นะครับ นี่คือความตั้งใจที่ทาง วีกรีน อะกริคัลเจอร์ จะมอบให้กับลูกค้า
ทางบริษัท วีกรีน อะกริคัลเจอร์ จำกัด ได้เข้าร่วมกิจกรรมยกระดับมาตรฐาน และเพิ่มผลิตภาพการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 7 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จากการเข้าร่วมกิจกรรม ก็ได้รับคำแนะนำจากทีมผู้เชี่ยวชาญ บริษัท United Knowledge Consultant ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเพื่อขอการรับรอง ระบบการจัดการด้านคุณภาพ ISO 9001 ตลอดจนได้รับคำแนะนำเรื่องขั้นตอนการขอการรับรอง และการจัดเตรียมเอกสาร ที่ใช้ยื่นเพื่อขอการรับรอง ระบบการจัดการด้านคุณภาพ ISO 9001 ทำให้ขณะนี้ บริษัท วีกรีน อะกริคัลเจอร์ จำกัด มีการนำเอาระบบการจัดการด้านคุณภาพ ISO 9001 มาประยุกต์ใช้ในองค์กร และพร้อมที่จะดำเนินการปรับปรุงระบบการปฏิบัติงาน เพื่อให้สอดคล้องตามมาตรการและขอการรับรองระบบการจัดการด้านคุณภาพ ISO 9001 กับหน่วยงานตรวจให้การรับรองในอนาคตต่อไป